สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านมี FC มาจากจำปาดงเนาะ นะครับอยู่ใกล้ๆเรานี่นะ FC ทุกท่านนะเพื่อนก็ได้ขับรถมาสอบถามว่าขอเข้าไปกราบไหว้ได้ไหม นะเราก็บอกว่าได้นะยินดีต้อนรับเลย ซึ่งเราก็ได้ขออนุญาตเพื่อนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะฮะ โอ้แดดร้อนมากเลย ฮ้อนเนาะ เคยเห็นลุงพลตัวจริงแล้วบ่
บ่เคยจ้ะ
บ่เคยอยู่ใกล้ๆนิดนึง เดี๋ยวก็เห็นเพิ่นบ่อยู่
บ่เคยเห็นก็เลยนำมาอยากเห็น
โอ้ยเพิ่นบ่อยู่
เห็นแต่ในโทรศัพท์
เพิ่นบ่ได้อยู่มื้อนี้เพิ่นไปบ้านกกอก
จ้ะก็เลย มาเล่นบ้านพี่ก็เลย มาก็เลยอยากเห็นนะ
ครับผม
ค่ะ
แดดฮ้อนอีหลีมื้อนี้ฮ้อนกระดอ มื้ออื่นเพิ่นลาเพิ่นมามื้อนี้อันเหลือแต่ป้าแตน ป้าแตนเพิ่นจักเพิ่นไปใส่แล้ว พามาอยู่แต่เพิ่นไปใส่แล้วบุ แดดฮ้อนพี่น้องเอ้
แต่เบิ่งในข่าวในอันน่ะในโทรศัพท์ในอันน่ะ
ย ครับผม
ไปใส่มาก่อนครับเนี่ย
มาบ้านนี่ค่ะ
เพิ่นอยู่บ้านใกล้ๆนี่
อยู่บ้านจำปาดงเหนือนี่
จำปาดงเหนือใกล้ๆเฮานี่ เจอไหพอดีนะพี่น้อง
เจอไหพอดี
โอ้ขี่มอเตอร์ไซค์มา
เอ้ยแดดฮ้อนกระดอพี่น้องเอ้ย
ขี่รถบ่ฮ้อนเลย
โอ้โหแดดร้อนระอุนะ FC ที่อยู่ใกล้ๆเราก็มาเยี่ยมมายามกันเนาะนะ มาช่วงเช้าช่วงค่ำก็ได้
ค่ะ
ครับผมครับผมสวัสดีครับ
มันบ่มีเวลามาค่ะ มันจะไปธุระอยู่ค่ะไปกรีดยาง
อืม
ไปกรีดยางนี่ไสล่ะ คนพุดบากค่ะ
โอ้คุณบากพุ่นนะ
จ้า
ป๊าดนี่คือปลาไก่เถอะล่ะ มองเจ้าอยู่นี่โอ้มาเยี่ยมญาติเยี่ยมหยังซื่อๆเนาะ
นี่ลูกชายอยู่จำปาดง
โอ้อยู่กุดบากพุ่นนะ
จ้า จ้า จ้าพอจัดงานใหม่
เออ
มาเบิ่ง
FC อยู่กุดบากนะ FC ผมเคยขายไปขายของอยู่กุดบากอยู่โอ้ไกลมากเลยเด้อพี่น้อง
เคยขายอะไรอยู่กุดบาก
ขายเสื้อสกรีนครับ
อ๋อเคยไปขายเครื่องสกรีน
ใช่ตลาดนัดกุดบาก อยู่ตรงโรงเรียนกุดบากนะอู้โคตรไกลเลย โอ้โห ขึ้นภูพานด้วยนะพี่น้อง
ภูพานแต่ถ้าเกิดว่าไปทางพังโคนมันก็ผ่านวาดิษผ่านอำเภอนิคมน้ำอูนอีก
ไม่เคยไปทางนี้เคยขึ้นแต่ภูพานอย่างเดียว
ครับ พอๆกัน
กับ
ถ้าจากคนไปกุดบาทก็ไกลอยู่
โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อเลย นี่เราเจอ ไห
ไหนผู้ดี
ผู้ดี <laughs> ไหผู้ดีของใคร
เราไม่ต้องสวนนะเราพูดจากไหนผู้ดีมันก็ไม่ได้ผู้ดีเลย
โอเคทุกท่านนะฮะก็มี FC นะที่อยู่ จำปาดงนะมาเยี่ยมมายามกัน มาปุ๊บเขาก็เจอไห
ทั้งหมด17 ใบ 17 ใบ
ไม่ลองนับดูอีกที
โอ้70
คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะท่านผู้ชมทุกท่านสวัสดีครับ